สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ย เพื่อนๆดูสิดูธรรมชาติสิคะนี่ เจ๊พาเพื่อนๆมาดูอะไรดูนะคะธรรมชาติโอ้โห วันนี้เจ๊ก็ได้เข้ามาป่าแล้วสำรวจว่ามีเห็ดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆจ๋าอุ้ยดูสิน้ำอยู่ข้างหลังอะสวยมากเลยเจ๊ชอบมากเลยธรรมชาติความธรรมชาติเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเราอย่ารอช้าอย่าพูดมากค่ะเดี๋ยวเจ๊พาเพลินจะพาเข้าไปดูในป่ากันเลยค่ะเจ๊เราตื่นเต้นมากๆเลยไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆคะ ถ้าเห็ดไม่มีนะเจ๊คิดว่าบลูเบอรี่มีแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะเอาเรามาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างค่ะไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ขึ้นมา อยู่บนป่าได้แล้วนะคะดู อันนี้ก็คือเครื่องมือของเจ๊เนาะมีถุงมือ มีมีดแล้วก็ มีแปรง แล้วก็ตะกร้าอันเล็กๆน้อยของเจ๊เนาะถามว่ามั่นใจว่ามีไหมคะไม่มีความมั่นใจเลยค่ะแต่เราก็ ยังไม่ละ ล้มความคิดของเราเนาะเราก็จะไป สำรวจดู ให้รู้แน่ชัดว่ามีเห็ดหรือไม่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยเพื่อนๆจ๋าดูสิคะเล็กนิดเดียว นี่ค่ะเพิ่งกำลังเริ่มขึ้นนะคะนี่ค่ะ นี่ ฝรั่งนี่ไงนี่ไง นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อู้ไม่ใหญ่นะเนี่ย แต่เก็บไปไหมเก็บดีกว่าเนาะยี่ เก็บเป็นขวัญตะกร้านะคะเพื่อนๆจ๋าดูสิคะ โอ้ ดูค่ะโอ้สวยนะเนี่ย ฝรั่งสวยมากเลยนี่ดูอุ้ย ถุงมือก็ไม่ใส่นะคะ คือ ขี้ดินก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะในเล็บนะคะ ฝรั่งไปไหนฝรั่งฝรั่งมาทางนี้ ฝรั่งตามเจ้มาทางนี้เจ้รู้ว่ามันมีเห็ดอยู่ทางนี้ นู่นฝรั่งอยู่ทางนู้นเดินกำลังเดินผิดทางดู ฝรั่งมาทางนี้ มาทางนี้นู่นไปทางนู้น <laughs> ตามเจ้มาเจ้รู้ว่ามันมีเห็ดอยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆ ไปนู่นไปทางนู้นเลยตรงไปทางนู้นเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมจ้า ดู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  ดู เพื่อนๆดูอะไรดูอะไรเราก็จะไปค่อยๆย่องกับเขาไป นี่ นี่เพื่อนๆจ๊ะจ๊ะเอ๋ อุ้ยมันเป็นดอกแรกของเรา นี่เพื่อนๆอุ้ย อย่านะ อย่านะเธอดู โอ้ยเพื่อนๆดูสิ มันช่างสวยงามเหลือเกิน อุ้ยไม่ใส่ถุงมือแล้วใส่ไม่ทันแล้วอะจ๊ะ อุ้ย อุ้ยดู อุ้ยดูเพื่อนๆ เพื่อนเพื่อนๆจ้าคะว่าเจเจออะไรอุ้ย โอ้ยโอ้ย เออ นี่ ปู ปู ปูฝรั่ง ฝรั่งมาดูสินี่ฝรั่งเห็นไหมเจเจออะไรมาดู นี่มันคืออะไรหรือดูสิ ดูฝรั่งดูว่าเจ๊เจออะไรนี่มันคือคาลิวานนะ นี่มันคือเห็ดผึ้งหวานที่รักดอกแรกของเจ๊วาย ไม่ค่อยสวยนะคะแต่เจ๊โอเคสำหรับจิตใจเจ๊มากจ้าเพื่อนๆจ้านี่ เดี๋ยวเจ๊จะเอาเขาไปวางไว้คืนตรงนี้ เพราะว่าเราจะไปกลบ ของเขาดีๆเพื่อนๆจ้าเนาะฝากเพื่อนๆที่ รักเห็ดนะคะรักที่จะเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะ เราก็ช่วยกันรักษาแล้วก็ กลบ เชื้อเห็ดเข้าไปด้วยที่รักดูสิดอกแรก <laughs> ดอกแรกที่รักจ้าเอ้ยเราไปต่อจ้า ถึงกับชะงักเลยค่ะเพื่อนๆเกือบเหยียบเข้าไปแล้วนะคะนี่ ดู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  เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ นี่ เกือบเหยียบไปแล้วค่ะเพราะว่า ป่านี้รกมากเลยค่ะเพราะว่าเป็น ป่าของบลูเบอรี่ค่ะนี่ ไงเพื่อนๆค่ะโอ้ย นี่ เจ๊ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือสักทีเลยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอแบบ เยอะมากมายทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะนี่ ดูนะคะ เนี่ยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ้ะโอ๊ย นี่เรา รื้อเขาออก เราทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ ดูนะคะโอ้ นี่ เดี๋ยวจะเก็บใบให้เพื่อนๆ เก็บใบหญ้า ที่ขอบๆออกไปเลยค่ะให้เพื่อนๆดูให้ชัดๆเนาะ นี่ จริงๆอ่ะถ้าเราปล่อยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าฝนหยุดตกนะคะเขาจะแห้งแต่ถ้าฝนตกต่อนะคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอีก3วันเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะอีก3วันเนี่ย ออกเยอะตัวดอกใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะอีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าเนาะ เก็บกันเลยค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆอุ้ย ว้าว นี่ค่ะแต่เจ๊จะเซฟตรงนี้เอาไว้นะคะ เพื่อโอกาสหน้าเราจะได้มาเก็บค่ะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนค่ะ ปิดไว้นิดๆค่ะให้เขาชุ่มชื้นนะคะ เพื่อนๆดูฝรั่ง ฝรั่งยืนทำอะไรไม่รู้ตรงนั้นนั่น เรามาแอบส่องฝรั่ง ทำอะไรไม่รู้ได้เห็ดมั่งหรือเปล่าไม่รู้นั่น นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ เรามาวางกันเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมต้องแอบเจ๊ก็ไม่เข้าใจนะแอบ เสียงเบาๆไงเห็ดจะได้ไม่ตื่นนี่ ดู ดูค่ะเพื่อนๆโอ้ นี่โอ้ยแตกหรือเปล่า วิ นี่ดู ดูโอ้ยนั่น เขายังไม่โตดีอะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าก็เอาเละหมดเลยนี่ดู อุ้ยไม่น่าเก็บเลยอะ เสียดายจุง ได้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆนี่เจ๊ก็แอบไปใส่ถุงมือแล้วนะถุงมือยักษ์สงสัยต้องถอดออกแล้วอะเพื่อนๆ เพราะว่าถุงมือนี้ไม่เหมาะสมกับเจ๊เลยค่ะ ดูถุงมือ ถุงมือไซส์อะไรของเขาเนี่ยดู ใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆเจ๊ตาดีมากเลยเพื่อนๆจ้าเจ๊เห็นเห็ดอีกแล้วเจ๊เห็นเห็ดอีกแล้วทุกคนจ้านี่จ้าโอ้ย เนาะ นี่คือเห็ดของเราเพื่อนๆจ้าดูสิ นี่ดู ปั๊ว ปั๊วปั๊วเลยค่ะปั๊วปั๊วเลย นี่ดูค่ะเอาบังหมดเลยเพื่อนๆจ้าดู ดูความงามของเธอนะจ๊ะนี่ นี่ค่ะ เจออีกก็เก็บอีกค่ะเพื่อนๆค่ะนี่โอ้เน้นค่ะเน้นค่ะนี่ดูเพื่อนๆดูนะคะโอ้สวยค่ะสวย นี่ค่ะสวยค่ะเน้นค่ะ นี่ค่ะดอกประมาณนี้เลยโอ้ นี่ค่ะนี่ ดอกงาม ดอกนี้สวยเหมือนเจ้เลยทุกคนจ๋าดูสิ โอ้ดูนะนี่ ป๊าด มีอีกค่ะขยับมาทางนี้ค่ะโอ้ดูนะคะ นี่ถ้าเราจะเจอนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าฝนตกอีกสัก ประมาณ1 อาทิตย์เนาะ ดอกเขาก็จะเริ่มใหญ่กว่านี้เร็วขึ้นเนาะ เหมือนกับว่า ฝนตกแล้วก็มีแดดออกประมาณนี้ค่ะจะเป็นชื้นๆอย่างเงี้ยแดดไม่ค่อยแรงอ่ะเห็ดก็จะแห้งไม่ทันนะคะเพื่อนๆเขาก็จะโตได้เสมอภาคอะค่ะ เห็ดเขาก็จะได้เจริญเติบโตได้ ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆเพราะว่าอุณหภูมิดีก็ เห็ดก็จะขึ้นได้ดีนะคะเพราะว่าเห็ดไม่ค่อยชอบอากาศร้อนนะคะที่เท่าที่เจ๊สังเกตดูเนาะ อ้าวเดี๋ยวเรามาเก็บใส่ตะกร้ากันเลยค่ะ วันนี้เจ๊มาเก็บเห็ดก็จะนับดอกได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นการสำรวจนี่เหลือดอกเล็กเนาะเราจะไม่เก็บเนาะอุ้ยนี่ไงเพื่อนๆมีอีกดอกหนึ่งนี่ อยู่ตรงนี้ <laughs> เราก็จะเก็บเขาค่ะเพื่อนๆจ้า นี่มาดูกันได้เท่าไหร่แล้วนี่เพื่อนๆดู <laughs> พอได้อยู่นะเพื่อนๆอุ้ย โอ้ไม่อยากโชว์เลยเนาะแต่มันเป็นการสำรวจป่าเจ๊ดีใจนะที่ได้ขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆเห็นอีกแล้วค่ะดูนะคะนี่อุ้ยดูนะคะโอ้ยดอกสวยอ่ะอันนี้ดอกเดียวๆเลยค่ะสวยงามค่ะ อุ้ยดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เอานี่ออกดู ดูอุ้ย อุ้ยดูนะคะนี่ อุ้ย สวยมากเพื่อนๆดูสิ อุ้ยดอกกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ตะกร้าเราไปเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆจ๋าเจ๊เห็นเห็ดกลุ่มนี้แล้วเจ๊ตกใจเจ๊ร้องเสียงดังเลยฝรั่งตกใจเพื่อนๆมาดูกันทำไมเจ๊ถึงร้องเสียงหลงขนาดนั้น อ๋อฝรั่งดูนู่น อ๋อฝรั่งดูตรงนั้นนู่นดูตรงนู้นสิ ฝรั่งอย่าเพิ่งเก็บนะเจ๊จะเอาไปให้เพื่อนๆเจ๊ดู เจ๊จะเอาไปให้เพื่อนๆ YouTube ดู นี่ฝรั่งมาดูนี่เลยมานี่ก่อนทางนี้เร็วๆสิอุ้ยตื่นเต้นทำไมเนี่ยเจ๊ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเจ๊แต่เป็นเรื่องใหม่สำหรับปีนี้ เพื่อนเพื่อนดูนี่ อุ้ย โอ้ยเน้นนี่เก็บใบไม้ใบหญ้าออกก่อนนะจ๊ะนี่ นี่เพื่อนๆจ๋าดู ปะปะปะ ดูเพื่อนๆดู โอ้ย โอ้ยนี่ทำให้เราเสียงหลงไปเลยนะจ๊ะนี่เสียงหลงป่าไปเลยเพื่อนๆจ๋าดูสิจ๊ะ นี่ ฝรั่งจ๋า ฝรั่งจ๋า ที่รัก ที่รักมาดูนี่ดูอู้ นี่เวลาเราเจออะไรดีๆเราก็จะเรียกกันหวานๆประมาณนี้เลยนะที่รักจ๋าอันนี้คือเจ๊เนี่ยเจ๊เรียกฝรั่งมาที่รักเพราะว่าเจ๊ต้องการให้เขามาช่วยเก็บเจ๊นะจ๊ะที่รักจ๋า <laughs> โอ้ยเนาะเพื่อนเพื่อนจ้ายายจ้านานาจ้าโอ้ยสาวสว่าง โอ้ยเบาตุ้ยพี่เหมียวพี่เหมียวเก็บเห็ดกับเจเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอีสโอ้ยเอาเรียกเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยจ้ามาเก็บเห็ดด้วยกันจ้าเพื่อนๆมาจ้า มาค่ะเพื่อนๆจ้า เราเก็บกันเลยค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆจ๋าเก็บเห็ดในต่างแดนค่ะเพื่อนๆนี่ เก็บเห็ดเก็บเห็ดมันปูจ้า นี่ อันเล็กๆเราก็ยังไม่เก็บเยอะนะคะตรงนี้เราเก็บไว้เลยค่ะ เอ๊ะเราเลือกเก็บไปบ้างก็ดีค่ะเอาไปทำขนมปังค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะแต่ส่วนตัวเจ้แล้วเนาะ เจ้ชอบทาน เห็ดผึ้งมากกว่าค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เก็บไปให้ฝรั่งค่ะฝรั่งชอบเห็ดมันปูนะคะเขาบอกอร่อย แต่ส่วนตัวเจ๊ก็กินได้อะค่ะเอาไปซุปเอาไปอะไรอะอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปซุปเยอะ จนถึงกระทั่งเรากินไม่หมดนะเพื่อนๆนะดู เล็กๆอย่างเงี้ยเจ๊จะเก็บเอาไว้เนาะ แต่อันไหนที่พอเก็บได้เจ๊ก็เก็บแหละ ดูตรงนี้เผื่อเรามาไม่ทันไงคะเพื่อนๆ เราก็เก็บไปนิดหนึ่ง <laughs> เก็บเอาไว้ก่อน เอาไปก่อนเนาะนี่ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยเราก็เลือกเก็บไปเนาะ ก็เราก็ปิดด้วยนะคะเจ๊ไม่เคยลืมปิดนะคะเพื่อนๆเจ๊อาจจะถ่ายแล้วก็เจ๊ก็ลืมปิดตอนถ่ายอะค่ะแต่ก็เจ๊ก็กลับมาปิดนะคะ เพื่อนเมื่อกี้เจ๊กำลังบอกว่าฝรั่งไม่เจอสักกลุ่มเลยแต่ตอนนี้ฝรั่งบอกว่า ไอ้เจ๊ มาทางนี้เยอะเลยอ่ะรอเจ๊แป๊บนะจ๊ะ นี่เจ๊กำลังไป ฝรั่งเดี๋ยวเจ๊หยุดมองข้างๆก่อน เจอเห็ดผึ้งไหมอุ้ยเหลวไหลจริงๆเลยเจ๊ฝรั่งเขาก็มีความอดทนเหมือนกันนะ <laughs> ความอดทนเขาก็มีจำกัดว้าวโอ้ไม่เหลวไหลนะเก็บสิฝรั่งนะ ฝรั่งเป็นคนเห็นก็ฝรั่งก็เก็บสิ ฝรั่งเก็บสิ เก็บสิคะ <laughs> ฝรั่งเป็นคนเห็นเจ๊ก็ให้ฝรั่งเก็บไงคะ เราจะเอาตะกร้ามาเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะ ได้เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆวันเนี้ยเพราะว่า มันฝรั่งบอกว่ามันจะขึ้นเหรอปกติ เขาไม่ค่อยขึ้นหรอกค่ะ ฝรั่งปิดด้วยนะ stäng ด้วยนะเนี่ย stäng ต้องปิดนะนี่ เอา <laughs> เขาจะเก็บเขาบอกเขาจะเก็บเขาเป็นคนเห็น เอาเก็บก็เก็บดีๆนะฝรั่งสวยๆอู้อันนี้สวย
โอ้
อันนี้อะไรอ่ะใหญ่ไหม
โอ้
อู้อันนี้ใหญ่เหรอ ใหญ่มากเลยอู้โอ้อันนี้ใหญ่โอ้ โอ้อันนี้ใหญ่ ใหญ่เพื่อนๆอันนี้ใหญ่มากเลยนี่ดู อู้ใหญ่นะดู โอ้
Tjocka.
Tjocka tjocka เขาแปลว่า
Tjock fot.
ใหญ่เขาบอกว่าขาเห็ดใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่เจ๊ปิดไว้ก่อนเนาะนี่ปิด นี่ใหญ่มากเลยดูโอ้โอ้นี่ไง นี่อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันฝรั่งดูสิ เนี่ยดูนะขุดเจ๊จะขุดไปดูมันใหญ่ไหม ขุดสิขุดซุ เจ๊จะขุดเข้าไปดูได้ใหญ่ไหมดู อู้อันนี้ก็ใหญ่นะฝรั่งดูสิ ฝรั่งดูใหญ่มากเลยดูนะ ปัวปัวปัวเลยนั่น โอ้ปิดค่ะไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะฝนตกแล้วค่ะเราเดินเก็บไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับวันแรกของการเก็บเห็ดนะคะเจอฝนค่ะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะ อุ้ยเนี่ยค่ะ ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆนี่ดู <laughs> ได้นิดเดียวอะค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่เจ๊ก็พอใจเนาะเจ๊กับฝรั่งก็ดีใจมากเลยนี่คืออุปกรณ์ของเจ๊เนาะ แล้วก็นี่เห็ด ผึ้งหวานของเรา <laughs> ได้ดอกเดียวจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะโอ้ แต่ก็ภูมิใจเสนอนะคะเพื่อนๆจ๋า เรากลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ เพื่อนช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จ้านี่นะคะเห็ดสวีเดนออกแล้วเพื่อนๆดูสิ ว้ายดูสิ อุ้ยดอกตะมุตะมิดูสิเพื่อนๆจ๋า ออกแล้วนะนี่ สำหรับเพื่อนๆที่รอคอยเห็ดนะเพื่อนๆจ๋าออกแล้วจ้านี่ มันเป็น เห็ดมันปูเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยววางไว้ข้างๆก่อนอุ้ย อุ้ยดอกสวยอะ ต้องประณีตนิดหนึ่งโอ้ย